มันมีหน้าที่มากำกับสิทธิ์อีกทีว่าหน้าที่นี้ถ้าเราไม่ทำ เป็นความผิด กฎหมายกำหนดโทษไว้เสมอ แต่ถ้าสิทธิ์ ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ เรามีสิทธิ์เราไม่ใช้ก็ได้เราจะใช้ก็ได้ใช้ก็ไม่ผิดแต่หน้าที่ถ้าเราไม่ใช้นี่ผิดเอางี้ก่อนง่ายๆเลยกรรมสิทธิ์คือเราเป็นเจ้าของ โฉนดที่ดินเป็นชื่อเรา เราเป็นเจ้าของ เราเป็นเจ้าของเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์อยู่4อย่างที่เราเป็นเจ้าของนะครับก็คือโฉนดที่ดินโฉนดแผนที่โฉนดตราจอง ตราจองที่ตราไว้ได้ทำประโยชน์แล้วที่งอกริมตลิ่งอันนี้พ่วงมา เอกสารสิทธิ์ทั้ง4อย่างนี้ปัจจุบัน มีแค่โฉนดที่ดินอย่างเดียว ก็คือหมายความว่าโฉนดแผนที่โฉนดตราจองในตราจองที่ตราไว้ทำประโยชน์แล้วเนี่ยมันเป็นกฎหมายเก่าที่ก่อนประกาศใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พอมีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายที่ดินเมื่อปี 2497 เขาลื้อกฎหมายเก่าหมดเลยแล้วร่างขึ้นมาใหม่ โดย เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นบริหารจัดการที่ดินใหม่ทั้งหมดทั่วประเทศไทยใช้กฎหมายใหม่หมดกฎหมายเก่ายกเลิกทั้งหมดนะครับแต่ว่า โฉนดแผนที่โฉนดตราจองตราจองที่ตราไว้ทำประโยชน์แล้วเนี่ยกฎหมายใหม่รับรองให้มันมี กรรมสิทธิ์เหมือนโฉนดที่ดิน ขวามือก็คือโฉนดตราจอง ซึ่งพวกเราไม่เคยเห็นหรอก มีอยู่ในบางพื้นที่เฉพาะมณฑลพิษณุโลกนครสวรรค์ อะไรอุตรดิตถ์ เป็นการทดลองให้กรรมสิทธิ์แก่ประชาชนในสมัยโบราณนะครับ อันเนี้ยเมื่อท่านมาสอบเขตหรือมาทำอะไรเนี่ย แบบพิมพ์นี้ไม่มีแล้วนะเขาก็เปลี่ยนเป็นโฉนดให้เลยนี่เขาเรียกว่าเปลี่ยนไม่ใช่ออกเปลี่ยนเลย นะครับเพราะฉะนั้น สรุปว่าในปัจจุบันนี้เรามีโฉนดที่ดินอย่างเดียวนะครับ มีสิทธิ์เด็ดขาดผมเป็นเจ้าของผมจะให้ใครใช้ก็ได้ผมจะให้ใครเช่าก็ได้ ผมจะทำอะไร ในทรัพย์สินของผมก็ได้ที่ไม่ไปรบกวนสิทธิ์ของคนอื่น ทำได้หมดเลยเพราะเราเป็นเจ้าของนะครับ แล้วสิทธิครอบครอง ในเมื่อกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของแล้วสิทธิครอบครองมันจะเป็นเจ้าของอีกด้วยได้ไหม เพราะฉะนั้นสิทธิครอบครองไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่เจ้าของแล้วมันเป็นของใคร นะครับ ไม่ใช่เจ้าของก็หมายความว่า เราเป็นผู้มีสิทธิ์ใช้มีสิทธิ์หาประโยชน์ได้ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นชัดสมมุติว่าท่านไปซื้อ รถมาคันหนึ่ง ยังผ่อนอยู่ ใครเป็นเจ้าของครับไฟแนนซ์เป็นเจ้าของ เราเป็นผู้ครอบครองรถ มีสิทธิ์ใช้รถ เพราะฉะนั้น เมื่อเราไม่ส่งเจ้าของก็มาเอาคืน เรามีสิทธิ์ไปยึดยื้อได้ไหมผมไม่ให้ รถเป็นของผม ไฟแนนซ์บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถอัว <laughs> รถอัว หรือเป็นผู้ใช้ มีบ้านให้เขาเช่า ผู้เช่า ไม่ใช่เจ้าของ แต่เขามีสิทธิ์ครอบครอง เจ้าของบ้านไปแงะบ้านผู้เช่า ผู้เช่าเล่นเรื่องขึ้นมาติดคุกนะ มีกรณีที่ผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่าแล้วเจ้าของบ้านไปงัดประตู ไปรื้อของเขาออกมาโดยที่ไม่แจ้งเขาทราบ เขาฟ้องเจ้าของบ้าน ก็หมายความว่าผู้ที่มีสิทธิ์ครอบครองเนี่ยมีสิทธิ์ใช้ประโยชน์แต่ ไม่ใช่เจ้าของ ของทุกอย่างมีเจ้าของอ่ะแล้วที่ดินใครเป็นเจ้าของวะ ที่ดินซึ่งไม่ได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลหนึ่งบุคคลใดให้ถือว่าเป็นของรัฐ ประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา2ฮะไปเปิดได้ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้กลับไป เขาบอกว่าที่ดินซึ่งไม่ได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์หมายความว่า ถ้าไม่เป็นโฉนด กรรมสิทธิ์คือโฉนดอย่างเดียวเนาะถ้าไม่เป็นโฉนด ให้ถือว่าเป็นของรัฐ แล้วสิทธิ์ครอบครองเมื่อกี้เป็นอะไร เป็นของรัฐเพราะมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์เพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์คือโฉนดอย่างเดียว